อ่ะ นี่ครับทางขึ้นถ้ำ เมื่อวานผมไปขึ้นถ้ำที่ถ้ำปูคำนะครับ อันนั้นน่ะ <laughs> เป็นหินเดินประมาณนี้นะครับ ซึ่งเดินยากพอสมควร แต่นี่เป็นบันไดนะครับ ก็เดินไม่ค่อยยากเท่าไหร่นัก ใกล้ถึงแล้วครับคุณผู้ชม ไป มีเด็กๆขึ้นไปด้วยครับ ใกล้ถึงแล้วครับ ระหว่างทางก็มีพวกเฟิร์นพวกอะไรให้ดูนะครับคุณผู้ชม เนี่ยมีไผ่มีอะไร อันนี้รู้สึกจะเป็นต้นมะเดื่อ <laughs> เนี่ยหินปูนทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นภูเขาหินปูนนะ ถ้ามองแล้วคิดถึงสวนหินผางามนะครับ ที่เมืองไทยเมืองเลยนะ ข้างล่างมีกิจกรรมขี่เรือนะครับ ขี่เรือดูแม่น้ำสองแม่น้ำสองด้วยนะครับ ข้างล่างนะครับ นี่ครับ โอ้สวยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเดินต่อครับ อันนี้ใกล้ถึงแล้วครับ ใกล้ถึงแล้วครับ ใกล้ถึงแล้วครับ เป้าหมายปลายทางของเรา นี่ปากทางเข้าถ้ำครับ อย่างสวยนะครับ ห้ามถ่ายหนักถ่ายเบาใส่บริเวณในถ้ำ ถ้าพบเห็นจะถูกปรับไหม1 ล้านกีบต่อครั้ง นี่ครับ รอแป๊บนึงลูกนะ นี่นะครับ ความสวยงามอยู่ตรงนี้
มีข้างบนอีก
อ่ะไป อ่ะเข้าไปจะเจออะไรบ้างมาดูกันครับ
ว้าอะไรเนี่ย
เออนี่
มีพระ
ห้ามสูบยาอยู่ในถ้ำมีเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ห้ามสูบยาคือห้ามสูบบุหรี่นะครับ
ไปกันเลย
โหนี่ระยิบระยับเลยครับ ไม่รู้ว่าในภาพจะมองเห็นไหมแต่ระยิบระยับ
เราไปเลยเหรอพ่อ
ใช่ครับ โอ้สวยงามครับคุณผู้ชม นี่โอ้โถงถ้ำดีมาก มีหลายซอกหลายหลืบเนี่ยระยะหนึ่งระยะหนึ่งนี่
ใช่ไหมก่อนเหรอ
ก็จะมีส่องสว่างนะครับ มีไฟส่องสว่าง
สว่างเหรอ
ใช่ครับนี่
อันนี้จะเป็นทางออก
ใช่ครับ
แต่ว่ามีทางออกอยู่
มีหลายซอกให้เราเข้าไปนะครับ คุณผู้ชม นี่อู้เหมือนในหนังเลยคุณผู้ชม <laughs> เนี่ยประดับประดาไฟหลากสีสัน
ใช่
เนี่ยเหมือนเราดูในหนังจักรจักรวงศ์วงศ์เลยนะครับ แต่หนังจักรจักรวงศ์วงศ์นี่เขาไปถ่ายอยู่ที่แถวโคราชนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยนะครับ อยู่ที่เมืองลาวนะครับ นี่
นี่สวยมาก
เนี่ยมีร่องรอยหินงอกหินย้อย สวยงามมากครับคุณผู้ชม แต่ดีนะถ้ำนี้เขาทำทางเดินให้นะครับ คือเป็นถ้ำที่ มีการดูแลนะครับ มีการดูแลเปิดเป็นที่ท่องเที่ยวอย่าง 100% คือนักท่องเที่ยวทั่วไปก็สามารถมาเที่ยวชมได้ นะครับไม่ถือว่า ลำบากเหมือน ถ้ำที่ผมไปดูเมื่อวานก็คือถ้ำปูคำนะครับ
นี่ไงพ่อ มันมีแบบแสงด้วย
ครับ
มันมีแสงสว่างอ่ะ
มีแสงสว่างนะครับ วันนี้ผมมานี่เป็นวันปกติคนไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่นักนะครับ
คนจะไม่เยอะเท่าไหร่
โอ้นี่ตัวนี้เมื่อกี้น้ำหยดลงมานี่นะครับนี่ นี่มีร่องรอยน้ำหยดลงมาด้วยนะ
ใช่ นี่ไง นี่ไงโบราณ
ไฟส่องสว่าง
โบราณเหรอพ่อโบราณ
ตรงนี้รู้สึกว่า จะมาถึงจุดสิ้นสุดตรงนี้หรือเปล่านะครับนี่ เพราะว่า
มีไฟ
ถ้าเปิดออกไปนี่จะเป็นร่องเป็นรูแล้วแสดงว่ามีแสงเข้าแสดงว่า มันสุดบริเวณทางตรงนั้นแล้วนะครับ
เข้ามาแล้วมาแล้ว อาจารย์ที่สุดดิ
นี่
นี่นะนี่
อันนี้เป็น
เราก็จะมา
อันนี้เป็น
กับคลิปนี้
ลักษณะของ
นะครับ
ร่องลงไปนะครับ
นี่นะ เราก็จะ
อันตรายเขาก็เลยทำอะไรขั้นไว้นะครับ
มีคำ นี่ก็มีกันไว้
นี่
นี่
โอ้ดูหินครับ
โอ้ นี่แสงสว่าง
เย็นมากครับคุณผู้ชม
เย็น
เย็นดีมากๆเลยนะครับ เฮ้ยยังไม่สุดครับคุณผู้ชมสามารถเดินต่อไปได้อีกครับ
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดครับนี่
ยังไม่หมด
สามารถเดินมาต่อได้อีกครับ
ไป
แต่ระวังหัวเหมือนกันนะเวลาที่เราเดินมา
ต้องหัวนะ
นะครับนี่
มันเหมือนโบราณเลยอ่ะ
อันนี้หยดลงมานี่
แถมนี่
น่าจะเป็นเวลานานมากนะ
นี่ไงทางออก
ดูสิว่าเขาไปทางไหนกัน นี่ ตรงนี้มีรู แต่ว่าเขามาให้ออกนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ
นี่มันจะไม่ให้ออก
มาดู กันนะครับ ตรงนี้ก็มีรูนะครับ
นี่ไง โอ้
มีปล่องมีรูสามารถดูได้
แสงสว่างมาก
นะ
สามารถออกไม่ได้
โอ้ตรงนี้ มีที่ให้เคารพด้วยนะครับ สาธุพระพุทธรูปนะครับ
นี่พระ
ใช่ครับ ตรงนี้เขามาทำศาลาไว้อย่างดีครับคุณผู้ชมเราสามารถดูได้อุ้ยมุมนี้ อย่างสวยมากๆเลยครับคุณผู้ชมนี่
ว้า
ว้าวสวยจริงๆครับนุ่น
เมือง
ข้างล่างนี่น้ำสีใสยังกระมรกตเลยคุณผู้ชมเอ้ยที่ผมถ่ายให้ดูตอนแรกนะ
นี่ไง
นี่
นี่ข้างในอีกพ่อ
คือเมืองวังเวียงนะครับคุณผู้ชม นู่น
เมืองวังเวงเมืองวังเวง
เมืองวังเวียงนะครับ
โว้ สูงมาก
เนี่ย เป็นพื้นนาก็มีนะครับเป็นลาน
ใช่ใช่
โล่งๆก็มีเป็นร้าน ค้าร้านขายเป็นที่พักโรงแรมมีหมดเลยนะครับเนี่ย
มีหมดเล
ผมมาถือว่ามาถูกช่วงนะเพราะว่ามาในช่วงฤดูหนาว
ย จริงๆโว้ เดียว
ถึงแม้ว่าจะไม่หนาวมากนักแต่ก็ถือว่าเป็นช่วงฤดูหนาวอยู่ต้นไม้ยังคงเขียวขจีอยู่ให้ดูให้
นี่จะเป็นทางดูนะนี่มีภูเขาด้วย
นี่ครับ อ่ะ นะครับดูไปแล้วก็เหมือนกับเราดูหนังจีนเนาะคุณผู้ชมเราดูฉากตรงนี้เนาะ
พ่อมีพ่อ
อ่ะนะครับสวยงามจริงครับ
มีอีกพ่อมีอีก
อ่ะเดี๋ยวเราเดินต่อไปครับดูที่มุมต่อไป
มีพระ
ครับมีพระ อ่ะเดินไปทางนี้ครับ กลับคืนอ่ะเดี๋ยวผมจะพักไว้ก่อนเนาะเพราะว่าตรงนี้ผมเดินมาแล้วผมจะไปตรงที่ผมยังไม่ได้เดินไปนะครับ คุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะเห็นไหมครับผ่านจอนี่มันจะมีแสงระยิบระยับราวกับประกายเพชรนะครับ ตามที่ร่องน้ำมันไหลลงมาเนาะ มันเริ่มระยิบระยับนะเมื่อมันสะท้อนแสงกับไฟนะครับตรงนี้เนาะ
ใช่
คุณผู้ชมครับไปช่องใหม่ครับที่ผมยังไม่เคยไปนะครับ ทีนี้มาดูความงามของฝั่งนี้บ้างครับคุณผู้ชม นี่โอ้โห มีลักษณะหินงอกหินย้อยนะครับ ย้อยลงมาเรียงกันเป็นตั้งเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ อันนี้จะเป็นโถงขนาดใหญ่นะครับ เนี่ย โถงนี่สูงเลยอู้ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเขาย้อยลงมานี่จนเป็นเส้นเลยนะครับนี่
พ่อน้ำเหรอพ่อน้ำย้อยเหรอ
ครับ เขาย้อยลงมาจนเป็นเส้นเลยนะครับ
ใช่มันเหมือน
เดินตรงต่อไปนี่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมนะครับ มีบันไดให้เดินนะครับ
来，已经下面了，再多下3级。你在底下往上两层就全照着了，慢点慢点。
สวยงามครับ เนี่ย โอ้อันนี้ระยิบระยับดีมากครับ
อันนี้น้ำตกด้วย
อุ้ยมีน้ำหยดลงมา นี่ครับน้ำหยดลงมาใส่ผมเลยเมื่อกี้นี่
แน่
อันนี้เป็นร่องรอยเหมือนกับหักลงมาจากข้างบนร่วงลงมาจากข้างบนนะ ผ่านเวลาเนิ่นนานก็เป็นธรรมชาติ อุ้ย
มีน้ำอีก
อันนี้ นี่นะครับหยดลงมาตรงนี้เลยนะครับน่าจะเก็บมาจากข้างล่างมาวางข้างบนเพราะว่ามันมีการลาดปูนใหม่เนาะก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะมีความชื้นอยู่มากนะครับคุณผู้ชม
สวัสดี
มีน้ำยังหยดอยู่ติ๋งๆอยู่เลยนะครับ
นี่ไง
ลักษณะถ้ำหินปูนก็จะเป็นแบบนี้ ครับ เดี๋ยวไปเดินดูข้างหน้าต่อครับคุณผู้ชม ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
นี่ไง วัว วัว วัวมันจะโดน
อันนี้ยังถ่ายรูปอยู่นะครับ
มีน้ำหยดด้วย
ครับมีน้ำหยดด้วยครับ อันนี้มีเป็นแผงควบคุม สวิตช์ไฟนะครับ
ควบคุมอะไรไอ้โจรเหรอ
เดี๋ยวเราจะแวะไปทางขวาก่อนนะครับ
นี่เหรอฟางขวา
ว่า
แล้วจะเจอแม่ไหมอ่ะ
เป็นยังไงบ้างทางขวาจะเจออะไรบ้าง
จะเจอลุง
โอ้อันนี้เป็นระยิบระยับเลยคุณผู้ชมนี่ เป็นประกายเพชรระยิบระยับเลยนะครับ
เพชร
สวยงามมากจริงๆใช่
มันเหมือนความสวยอ่ะของไฟเลยอ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้อะไร ทางออก
โอ้อันนี้เป็นโถงเป็นโพรงเข้าไป
ว้าอะไรอ่ะ
อันนี้ก็
พี่ข้าวหาย
เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่ให้เราสามารถมาดูตรงนี้ได้
พี่ข้าว พี่ข้าว อยู่ข้างล่าง
นี่โถงถ้ำเป็นโพรงครับคุณผู้ชม
พี่ข้าวเราจะดูพี่ข้าวนะ
นี่
พี่ข้าวสวัสดี
มีไฟหลากสีนะครับ
สวัสดี สวัสดีเจอกันนะ
นี่โอ้ยสวยครับคุณผู้ชม นี่แหละครับเว้นเวลาไม่รู้กี่ พันกี่หมื่นปีกี่แสนปีนะครับเขาถึงได้เป็นแบบนี้สวยๆให้เราชม
จะมีแสงสีใช่ไหมพ่อ
ครับ
จะมีแสงสี
อันนี้ก็เป็นช่องทางที่เราสามารถ เดินเข้าไปได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมจะไม่เดินหรอกผมจะไปฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าดูแล้วจากไฟแล้วมันจะสามารถทะลุกันได้อยู่นะครับ
พี่ข้าวสวัสดี
ทำดีมากนะครับ
เดี๋ยวพี่ขาพี่ข้าวก่อน สวัสดีสวัสดี
เราไปดูฝั่งนี้ต่อครับ
จะมีใครอยู่ที่นี่บ้าง มาทางนี้ อ้าวไม่ใช่ทางนู้น
นี่ โอ้ทางนี้ก็สวยครับคุณผู้ชม
เวอร์
นี่ โอ้นี่หินงอกหินย้อยหินหล่นลงมา
สวยมาก
เป็นประกายเพชร
สวยที่สุดเลย
โอ้
ในโลก
ระยิบระยับเลยทีเดียว มีนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับ ตรงนี้จะทำพื้นให้เดินนี่เป็นไม้นะครับ ยกระดับขึ้นมาจากปูนเดิมข้างล่าง
ว้าว
นี่ครับถ้าผมลอดมาเมื่อกี้ผมก็จะมาทะลุตรงนี้แหละ
ไม่แต่จะรู้มา
นี่ โอ้ตรงนี้เป็นเหมือนเก้าอี้เป็นเหมือนบัลลังก์ราชันเลยนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ ตรงเนี้ยถ้านูนขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนี่เป็นบัลลังก์ราชันเลยนะ
พ่อมันมีบันได
ดูข้างบนบ้างครับทีนี้โอ้โหนี่ เป็นแผ่นเป็นแผ่นเลยนะครับคุณผู้ชม ไฟก็นี่ครับมีหลากสายสีสัน สวยงามนะครับ <coughs> อันนี้มีคนนำเงินมาวางไว้บนจานด้วย 1,000 กีบนะครับก็ประมาณ1 กีบตอนนี้มันเอาผมเอาไปแลก680ก็ประมาณ1 บาทกว่าๆนะครับ
พ่อ มันจะมีบันไดด้วย
ครับ นี่ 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 อู้ นี่ นี่ครับ เป็นช่องเหมือนกับมันมีน้ำไหลลงมาเนาะ พร้อมกับเอาหินปูนลงมาด้วยนะครับ มันก็เลยกลายเป็นลักษณะเช่นนี้ เหมือนกับคนเอาปูนมาเทราดลงไปเลย
อะไรอ่ะ
นี่
ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ
นี่ อ่ะ ดูซิเขาเขียนว่ายังไง
ไม่รู้อะ
บ่อนไหว้พระ
บ่อนไหว้
อุ้ย มันเป็นหลุมรูเข้าไป อู้ ลึกมากครับคุณผู้ชม ก็มีคนนำเหรียญแล้วก็นำแบงค์เนาะ หยอดลงไปนี่อย่างลึกเลยนะ
แล้วตรงนี้มีไฟอ่ะ มันเหมือนทางออก
ใช่ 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 นี่ นี่อย่างสวยครับคุณผู้ชม นี่ประดับประดาไฟยิ่งสวยงาม
นี่ไง
นี่ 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 ตรงนี้เป็นหลืบเป็นรู อู้ อย่างสวยเลยครับ นี่ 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 นี่ครับ มีหลืบ มีรู มีช่องนะครับ
อันนี้จะมีไฟ อันนี้มันจะเป็นทางออก
โอ้โห
แต่ว่ามันจะมีไฟทางออก
มีไฟด้วยครับ มีไฟด้วย ยังครับ ยังไม่สิ้นสุด โถงถ้ำครับ อู้ อันนี้เหมือนกับเป็นรูปจามรีไหม มีขนเยอะๆ นี่เนาะ <laughs> นี่ ย้อยลงมา นี่ อู้ ถือว่าเป็นถ้ำที่มีความลึกพอสมควรนะครับ เดินมาก็ไกลพอสมควรแล้วนะครับนี่ ถ้าเทียบกับถ้ำปู่คำที่เพิ่งไปดูมาเมื่อวานนี้ก็ถือว่าถ้ำปู่คำนี่ขนาดเล็ก เล็กกว่าตรงนี้มากๆ เลย อันนี้เป็นโถงเป็นถ้ำเดินไปเรื่อยๆ นะครับ คอยดูซิว่าจะสิ้นสุดตรงไหน นี่ ตรงนี้จะเป็นโถงถ้ำที่สวยมากนะครับ เป็นเวิ้งใหญ่เลยนะ นี่ คนสามารถมานั่งพักตรงนี้ได้นะครับ อันนี้มีขยะ ถังขยะให้ทิ้งด้วยนะครับ เราเดินดูกันต่อไป อันนี้จะเป็นลักษณะเป็นคล้ายกับหลุมลงไปนะครับ อู้ ตรงนี้ครับนี่เป็นที่ไหลของน้ำนะครับ น้ำพร้อมกับพัดเอาหินปูนลงมาก็เลยเป็นลักษณะเหมือนกับเขาเทเนาะ เหมือนกับเราราดปูนแหละนะครับ ไหลลงมา อู้ อันนี้มีหลากหลายภาษาเลยมาพ่นสีไว้นะครับนี่ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับ ปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติดีกว่า มีทั้งภาษาลาว ภาษาอังกฤษเนาะ นี่ที่เห็นนะครับ ดีแต่ยังไม่เห็นภาษาไทยนะครับแสดงว่า ยังไม่มี มือบอลนะครับที่เป็นคนเขียนภาษาไทยนะครับ
ไปกัน
นี่ ไปกันต่อครับ
ไปกันต่อ
ดูซิว่าจะถึงจุดสิ้นสุดหรือยัง โอ้ตรงนี้เป็นหลุมลึกหรือเปล่าไม่ใช่ครับเป็นน้ำครับ <laughs> ตรงนี้เป็นน้ำครับนึกว่าเป็นหลุมลึก ยังครับยังครับคุณผู้ชมยังไม่สิ้นสุดครับยังไปได้อีกครับ
อะไร
ตรงนี้จะต้องเดินลงไปนะครับแล้วก็เดินขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนี่
มันน่ากลัว
ค่อยๆเดินนะครับ มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินำหน้าไปครับ อันนี้เป็นลักษณะคล้ายๆกับรางเลยนะยาวๆนะครับ เกิดจากการหล่นมาของ หินงอกหินย้อยนั่นแหละครับ นี่ตรงนี้เลื่อมระยิบระยับเลยนะครับนี่ เลื่อมระยิบระยับ โอ้โห ระยะทางไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะครับนี่ คิดไปถึง ถ้ำที่หมูป่าอะคาเดมี่ไปติดเนาะนะครับน่าจะลึกลึกมากๆเลยนะครับอันนี้ก็เห็นว่าลึกพอสมควรแล้วแต่นั้นน่าจะลึกมากกว่า นะครับ เพราะว่าไปติดเข้าไปนี่ <laughs> น้ำท่วมอีกต่างหากเนาะ ในช่วงนั้นก็ออกข่าวโด่งดังมากๆเลยนะครับ
มันจะมีไฟ พ่อมันมีไฟด้วย
ครับ
แล้วก็มีตังค่ะ
ภาพเบลอแล้วเดี๋ยวผมโฟกัสก่อนนะครับ
มีไฟ
ลืมดู
อะไร มีไฟด้วย
<laughs> อันนี้น่าจะถึงจุดสิ้นสุดแล้วหรือเปล่า
ไม่รู้เหรอ
เนาะเพราะว่ามันไม่มีทางไปต่อแล้ว นะครับทางเดินมันมาสุดอยู่ตรงนี้ ตกครับ นะครับ สิ้นสุดอยู่ตรงนี้กระมัง นะครับเดี๋ยวผมจะไปดูว่า เขาเขียนว่าอะไรนะครับ อ่านไม่ออกมันมืดครับ
ให้แต่ตังค์
จะลองเปิดไฟดู ทางขึ้นบันได ทางขึ้นบันได น่าจะเอ็นแล้วครับ <laughs> ครับ คุณผู้ชมครับยังไม่จบครับคุณผู้ชมผมมาอีกก็เจอทางไปอีกนะครับ
พ่อถ่ายรูป
ยังไม่จบเลย
ถ่ายรูปถ่ายรูปพ่อ
นะครับ นี่ เรายังสามารถเดินต่อไปได้อีกแต่ว่าบริเวณนี้ไม่มีบันไดนะครับคุณผู้ชม นี่ ไม่มีบันไดแต่มีทางเดินมาเดินต่อไปได้อีก เนี่ย เป็นโถงเป็นถ้ำต่อไปอีกนะครับ ไฟ โอ้ นี่ ดูซิว่าคราวนี้จะถึงจุดสิ้นสุดหรือยัง คราวนี้น่าจะสิ้นสุดของจริงแล้วครับ ไม่มีทางไป ไม่มีไฟแล้ว <laughs> สิ้นสุดแล้ว อู้ นี่เป็นร่องรอยแตกครับนี่ นี่ เป็นร่องรอยแตกออกไปนี่นะครับ ระวังนะลูก เดินทางด้วยนะครับ ร่องรอยแตก ดูสิ ฝั่งข้างในไม่มีไฟ แต่เราจะเดินต่อไปอีกนะครับ ตามสัญชาตญาณดูซิว่ามันจะมีไหม ข้างหน้ามันจะเป็นยังไงนะครับ
ดุมดุม
มาด้วยความมืดนะครับ
ความมืด
สิ้นสุดหรือยัง สิ้นสุดจริง ๆ หรือยัง มาดูสิ เขาก็มีแผงตะแกรงกั้นไว้ แต่ว่า บอกว่ามันอันตรายนะครับ อันตรายไม่ให้เข้าไป ห้ามไป อันตราย นี่ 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 อันนี้อันตราย เขาไม่ได้เปิดให้เป็นที่ท่องเที่ยว สุดตรงนี้ครับคุณผู้ชม สุดตรงนี้จริงๆ แล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ชมมาถึงตอนนี้ ใครอยากมาเที่ยวถ้ำจังที่วังเวียงจังหวัด ขออภัยครับ ที่แขวงเวียงจันทน์นะครับ สปป.ลาว ก็เชิญมาได้นะครับ มาสิ้นสุดตรงนี้ เดินทางประมาณ 20 นาทีครับคุณผู้ชม พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ